สวัสดีครับ ในคลิปนี้หมอbonจะพูดถึงคนไข้จัดฟันครับ คนไข้จัดฟันนะครับ โดยเฉพาะคนไข้ที่ใช้วิธีการจัดฟันแบบติดเหล็ก แล้วก็มีลวดจัดฟันอยู่ในปากเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะมีเศษอาหารมีอะไรติดได้ค่อนข้างมากกว่าปกตินะครับ เนื่องจากว่ามีวัสดุอุปกรณ์ในปากเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวแบร็กเกตเองนะครับ ตัวลวดจัดฟันในบางรายก็อาจจะต้องมีการใช้สปริง หรือว่าการใช้ยางในการดึงฟันต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้การทำความสะอาดด้วยการแปรงฟันโดยปกติเนี่ยเป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้น ดังนั้นในคนไข้ที่จัดฟันเนี่ยเราสามารถจะเจอเคสที่มีเหงือกอักเสบได้ง่ายมากกว่าปกติ หรือแม้แต่กระทั่งการเกิดฟันผุก็เกิดขึ้นได้ง่ายมากกว่าปกติเช่นกัน เนื่องจากว่าการทำความสะอาดนั้นเป็นไปได้ยากแล้วก็ทั่วถึงได้ยากนะครับ ดังนั้นในเคสคนไข้ที่ทำการจัดฟันเนี่ยนะครับจะต้องมีวัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาดฟันพิเศษหลายๆอย่างมาช่วยด้วยนะครับตลอดระยะเวลาในการจัดฟันครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับก็คือแปรงสีฟันนะครับ แปรงสีฟันเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ แล้วก็จะต้องพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะแนะนำให้กับคนไข้ของผมว่าทุกๆ ครั้งหลังการทานอาหารหรือทานขนมระหว่างมื้ออาหารเนี่ยจะต้องแปรงฟันทุกครั้งนะครับ โดยที่คนไข้จะต้องพกแปรงสีฟันไว้กับตัวเองตลอดครับเพราะว่าการทานอาหารเนี่ยอาจจะทำให้มีเศษอาหารไปติดตามวัสดุอุปกรณ์หรือตามแบร็กเก็ตจัดฟันได้ค่อนข้างง่ายนะครับ อย่างที่สองครับก็คือการใช้แปรงซอกฟันครับ การใช้แปรงซอกฟันนำมาทำความสะอาดตรงบริเวณซอกต่างๆ ระหว่างอุปกรณ์จัดฟันนะครับ ก็จะช่วยทำให้เราทำความสะอาดได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และอย่างที่สามก็คือการใช้น้ำยาบ้วนปากครับ น้ำยาบ้วนปากเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับในการที่ช่วยทำให้คราบขี้ฟันหรือคราบพลาคเนี่ยมีปริมาณการก่อตัวเนี่ยช้าลงนะครับ แล้วก็มีแบคทีเรียในช่องปากที่น้อยกว่าปกตินะครับ ดังนั้นการใช้น้ำยาบ้วนปากเนี่ยจะเป็นตัวช่วยเสริมนะครับในการแปรงฟันและการใช้แปรงซอกฟันของเราครับ หมอbonจะฝากไว้อย่างนี้นะครับว่าคนไข้ที่จัดฟันทุกคนนะครับขอให้ใส่ใจเรื่องการทำความสะอาดอย่างดีนะครับ เนื่องจากว่ามีหลาย ๆ เคสที่เราได้เห็นอยู่นะครับว่ามันมีสภาวะของโรคเหงือกเกิดขึ้นหลังจากการจัดฟันนะครับ มีฟันผุเยอะแยะมากมายหรือแม้แต่กระทั่งการสูญเสียความแข็งแรงของผิวฟันจากการที่ถูกกรดจากแบคทีเรียกัดตรงผิวฟันทำให้เกิดฟันด่างเกิดขึ้นมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้ท่านไหนทำความสะอาดช่องปากได้อย่างดีทำการแปรงฟันใช้แปรงซอกฟันใช้น้ำยาบ้วนปากอย่างเป็นประจำแล้วเนี่ยเหตุการณ์เหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นก็ทำให้สุขภาพช่องปากของเราดีครับ